หมื่นหนึ่ง
ครับ ไม่ได้เล่นอ่ะ
ไม่ น็อกน็อก
ก็บอกให้จับแล้วทำไง
น็อกก่อน
เออ
น็อกก่อน
นู่นก็นู่นก็ติดแค่สี่พัน
โอ้โห สิงห์โอ้โหวันนี้
อ๋อได้ก็ได้
โหด
วันนี้
ให้ก็ให้
จริงโหด
ยังไง
แต่ติดไว้ก่อน
จริง
น็อกได้
นะมันสอบไปให้
น็อกน็อกได้น็อกเลยนะใช่ไหมลูกไหนเนี่ยลูกไหน
ต่อยท้อง
แทง
แทงด้วย
แล้วก็แทง
แทบจะไม่ได้ดูเลยเนี่ย
ต่อยด้วย
เพราะว่ามันเร็วเกินคาด
เห็นใช่ไหม
แทงด้วยแทง
ฮะ
เห็นเขามีอาการ
แทงต่อยหน้าท้อง
ผมถีบแล้วมันจุกอะ
อ๋อ มันมันมีอาการมันหน่อย
ต่อยก่อน ต่อยก่อน
ใช่ก็สมควรต่อยต่อยก่อนต่อยเอาจุกออกอาการแล้วแล้วแทงซ้ำ
แล้วก็แทงเขา ครับ ครับ ลูกนี้
โอ้โห
ลูกลูกนี้ซ้อมมาเหรอเนี่ยคุณพ่อ
ซ้อมมาซ้อมมาแข็งแกร่งมากวันนี้
โอ้โห คุณพ่อ
ครับมีความสุขครับ
ชาติ
โอ้
บอกเอ
อ่ะ
โหคุณพ่อ
import trainer
ต้องต้องขอบคุณเอ่อค่ายมวยสามารถพยัคฆ์รุนก้องธรณีแล้วก็
ใคร เออ กับพี่มาศ
สมรักคำสิงห์มา train เครือหาสอสุภาวันยอดเซียนมีแต่คน
เออ
train ให้
โอ้ยเป็นแต่ยอดเซียนเลยเอาพี่ก้องพี่ก้องนี่ก็คือยอดมวยในอดีตเลย
ครับผม
ครับผม
พี่ก้องบอกน้องไงครับก่อนชกเนี่ย
เอ่องวดเนี้ย ผมไม่ได้ใช้เทรนเนอร์ไทยนะ ให้ฝรั่งล่อ
เอาเหรอโอ้โหแข็งมาก
ลูกน้องแก่นศักดิ์เข้ามาอยู่ที่ค่ายสองเดือน
ฮะ
แล้วมันล่อเป้าเก่ง
ยอดมวยกันสากสองพันกินอ่ะ
อ่า
โอ้
ลูกน้อง ลูกน้องฝรั่ง
ลูกน้องเขาลูกน้องเขาฝรั่งนะ
ต้องต้องขอบคุณ
เออ
ติ๊บติ๊บจาก
เออ
มาสอนหมัดให้
อ่านิวยอร์ก
ครับ
เขาเขาล่อเป้าให้
เพื่อ
ล่อเป้ามาสองอาทิตย์
โอ้โห
เพราะเทรนเนอร์เขาอันนี้เขาตั้งตั้งให้ต่อย
ครับ เออ ครับ
ไอ้นี่ไปฟันแตก
เออ
เลยล่อไม่ได้
โอ้โห
ฟันเทรนเนอร์แตกเย็บไปสี่เข็ม
เหรอ
คู่หมู
ก่อนชกนะ
กูแตกสี่เข็ม
โหดไป ก่อนก่อนชกก่อนชกประมาณ
โอ้ ครับ
เจ็ดแปดวันอ่ะ
เออโอ้
คู่หมูเขาล่อเช้า
ครับ
แต่สติ๊ปเขาล่อเย็นล่อเป้าเย็น
เหรอแล้วมองอนาคตน้องไงนี่ชนะกี่ไฟต์แล้วนี่
นะ เนี่ยเพิ่งมาชนะครั้งแล้วเราแพ้เขา
อ๋อ อ๋อแก้มือแก้มือ
แก้มือ
โอ้กลับมาแล้วนะกลับมาแล้วนะ
อ่า
เอาเอาเอาพี่ก้องอุ้ย
เนี่ยร้อยร้อยยี่สิบผมต่อยเมื่อเมื่อคืนเขาโทรมาเขาบอกมันเกินอยู่สี่ปอนด์
ครับ
พ่อพ่อครับ
บอกเอ้าทำไมแม่บอกผมตอนเย็นโทรมาบอกตอนจะสองทุ่ม
ครับ เออ ครับ
พอดีผมไปงานศพ
โอ
พ่อเพื่อน บอ้กว่าเพราะผมทำมาขาดเหลือร้อยสิบเก้าครึ่ง
ครับ
มันบอกมึงเกินอยู่สี่ปอนด์บอกเอ้า
อืม
ครั้งที่แล้วเราก็ให้ไปสองปอนด์นะ
เฮ้ยอ่ะ
อ๋อ
ให้ถือโชว์เฉยๆนะเอาไว้ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวมึงเอามาคืนกูด้วย
เอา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 เสียโยชิอาชีพอ่ะ
โอ้โห
อ่า
เออชิน
ครับผม
แล้วเราก็บอกไม่ได้
อาชิน
น้ำน้ำหนัก
หรอกเพราะเราทำ
ถือถือถือโชว์ไว้ก่อน
ทำมาต่ำกว่าพิกัดแล้ว
อ๋อครับผม
เราทำมาเหลือร้อยสิบเก้าครึ่งมันต่อกับร้อยยี่สิบ
ครับครับ น้ำหนักดีสุดน้ำหนักไหนเนี่ย
ร้อยยี่สิบนี่แหละ
ร้อยยี่สิบนะ
ร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบแต่เรามวยเข่ามันใช้แรง
อ่า เออ
เราให้ต่อยร้อยยี่สิบ
ครับผม
ครับ
ก็เอาเอาสิงห์สิงห์เป็นไงบ้างวันนี้มันมันมันน็อกเกินคาดเลยเหรอหรือไง
เห็นเห็นครับ เห็นว่าเขาจุกครับ
เห็น เห็นเขาจุก
ครับ
ใส่เลยนะ
ใช่ครับ
ไม่สนใจว่าพ่อจะเล่นได้ไม่ได้นะเนี่ยเอาสิงห์กลับมาล้างตาได้แล้วนะ
ครับแล้ว ใช่ครับ
เอกเอก
สิงห์นี่ชกมาไม่เยอะเนาะประมาณกี่
สิบหกไฟต์สิบหกครับ
สิบหกไฟต์
สิบหกไฟต์
เป็นลูกชายของพี่
สองพยัคฆ์ทิพย์ท่าไม้
สองพยัคฆ์ทิพย์ท่าไม้นะครับสายเลือดดีด้วย
ครับผม
รูปร่างดีด้วย
ลูกลูกยอดมวยด้วยอ่าเอาสิงห์
ลูกศิษย์สามารถก้องธรณียุคแรกยุคแรก
อันอันนี้อันอัน อันนี้ รุ่นแรก
ครับผม
ครับ
รุ่นแรก
ต่อยกับพวกสามารถค่ายดีสอน
โอ
ต่อยกับดีเดย์เกียรติบัง้การ
สมัยก่อน
โอ
ดีเดย์
ดีเดย์เกียรติบังการ
้
พวก
ดีเจ
พงเพชรเพชรเจริญอะไรพวกเนี้
แล้วดาวนภา
อ๋อ
ดาวนภาเกียรติสำราญ
ครับผม เอ้าสิงห์
เมื่อก่อนเมื่อก่อนพ่อก็ต่อยสี่ห้าหมื่นนะ
ครับอ๋อลูก
แต่เพราะผมตอนนั้นมันมีแต่มวยเล็กผมเลยเอาไปบอกครูฝากไอ้ตัวนี้หน่อยเพราะว่า
ครับ อ่า
มันมีแต่มวยเล็กพวกไอ้ไอ้โฮม
ไปซ้อมกับชัดชัยไผ่สีทอง
ครับ
พวกเนี้ยกับวงแดงพวกไอ้หัวไซตอนนั้นมันยังเล็กอยู่
ชัดชัยไผ่สีทอง
ครับ
ผมเลยเอาไปซ้อมอยู่สิทธิยธง
อ่า โอเค เอ้า สิงห์ฝากไปมาติดตามหน่อยน้อง เอ้า
ฝากติดตามผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วครับ
สำเร็จแล้วนะดูนะเอาละครับยินดีด้วยครับเดี๋ยวครับยอดพ่อ.